ปุ๊บปับปุ๊บปับซ่าๆไล่ตา
เพราะว่าราคามันยังไม่แพง
ฟังอาจารย์การชัยแนะนำครับ
หิวข้าวแล้ว
จากนั้นอาจารย์ขอพรนะยามเช้า
ขอพรนำสอบปฐมฤกษ์นะ
เออซ้ำ
ไม่มีพร มีแต่ความขยัน
นั่นล่ะนั่นล่ะเขาเอิ้นพรสำหรับผมนี่ผมก็เอิ้นพรดิ
ขยันก็มีแต่เจริญรุ่งเรือง ไม่ต้องขอพรหรอก
ไม่มีอะไรซับซ้อนใช่ไหม
ไม่มีอะไรซับซ้อน
สะกดคำว่าขยันให้ถูก
บางคนบางคนขอแต่พอนอนอยู่ห้องไม่ทำงานก็ไม่มีอะไรกิน
อืม
ต้องขยัน
ครับ
ขยันอย่างเดียว
ครับผม
ขยัน อดทน แค่นั้นเอง เดี๋ยวก็ฟุก
อย่าท้อใช่ไหมครับอย่าท้อเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นั่งอยู่ซื่อนั่งอยู่ซื่อ
เนี่ยเฮ็ดคือคืออาจารย์โอน นี่แหละเขาว่า
ลบ ลบขาพอ
หยอก
พวกพาคิริวห่อทองนี่
หยอกหยอกหยอก
นี่ครับเบิดทีมงาน
นี่ขอขอผมได้แล้วพี่น้องผมได้แล้วคนน่ะแข่งอาจารย์ผม
พ้นบักนั่นเด้หมู
ทีมงานเบื้องหลัง
ได้แล้ว
ปิ้งน่ะ
ฮะ
พ้นบักหมูปิ้ง
บักหมูปิ้งหมูบักแดงๆนะ
เออไปเอามันไหม
โอ้ยเขาคนของคนอาจารย์นี่ละ
กำลัง
เอาคนอัน
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
เอาคนอัน อัน ไอเอมแน่
โอ้ยนี่ก็ได้ <coughs> ขึ้นนะนี่แหละครับมาขอพรอาจารย์ขอพรอาจารย์ให้คือต้องขยันเท่านั้นครับผม
คลิปเรียวก็มีแค่นี้นะครับพ่อล่าเลยคลิปเรียวนี่
พี่น้อง สวัสดีครับคุณเอมครัวคุณเอมแซ่บนัวครัวคุณเอมครับผมมื้อนี้เมนูหยังครับ
อันนี้กะเพราไก่จ้ะ
กะเพราไก่ใส่ข้าวโพดอ่อนด้วยนั่นบอกใส่แครอท เมนูเที่ยงนี้
ภาพชัดมาก
นี่ครับ
อาจารย์โอมก่อน จะทายหลายผมมีเวลาเบิ่งไปเบิ่งนำบ่ทัน
เอาจักสิบกว่ากับพ่อละอาจารย์สามสิบมันโพดโพด มันหลายโพดนี่ใส่ถั่วด้วยถั่วฝักสั้นครับก่อนหน้านี้เป็นถั่วฝักยาวเรามาตัดเป็นถั่วฝักสั้นครับผมแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แม่นเสลำมุกเลยแน่นอนแน่นอน
โอ้หิวข้าวแต่เช้าร้านมันเปิดไปเนาะเปิดแล้วอาหารตามสั่งอะเนาะ
เขาเปิดเช้าอยู่เลยครับไอ้อาจารย์ไปกินลาบกันไหม
นะ
กินลาบไหมไม่อยากเถอะ
บ่บ่มาเขากินละมื้อน่ะ
บอกกินอีกต่อผมกินก๋วยจั๊บแล้วมันบ่อยู่
ไปกินสดร้อนๆก๋วยจั๊บ
อืม ต้องลวกลวกไว้ก่อนแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืม มันจั่งสิบ่แข็งเนาะยามผัด ใช้
บ่เวลาผัดแล้วคันเราบ่ลวกมันสิแบบสีบ่งามจ้ะ
แม่นบ่ อ๋อสีบ่สวยต้องน็อกบ่นี่หรือว่าอิหยัง
น็อกจ้ะ
น้ำเย็นหรือว่าน้ำ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งเลยใช่ไหม มันจะเด้งขึ้นเนาะกรอบ แม่นบ่นี่ผมเข้าใจถูกบ่
แม่นจ้ะ
สีสวยกรอบเด้งครับพี่น้องลวก ลวกถั่วฝักสั้น แล้วก็เอามาน็อกน้ำแข็ง อืม
เวลาเราผัดเราก็ผัดแป๊บเดียว
อืม มันก็คือหนึ่งช่วยในการลดระยะเวลาการผัดเนาะ สุกเร็วขึ้นเราลวกไปแล้ว ลวก แครอทแครอทแครายโอ้ยเว้าได้แล้วบ่ได้เรียนซ้ำ ลวกแครายแครอท ทางพุ่นปุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเป็นหยังน้อไปเบิ่งกันนะ มาหน่อยสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับผมเตรียมยังเนี่ย
ฮะ
ไก่อีกดิ
ล้างไก่อยู่
ไก่ อืม เมนูกะเพราที่แม่มื้อนี้
อืม
เออเอออันเนี้ยอันอันนี้เอา
อันเดียวกันนี่ล่ะ
อันเดียวกันเด้อ ครับ อืมทำความสะอาดไก่
ไก่แล้วก็ไก่แล้วก็ไก่
<laughs> ผู้ใดเป็นเก้าก็ต้อง <laughs> ทนเอา
จะซิมซื่อๆก็เป็นเก่าแล้ว
<laughs> ครับ อืมโอเค
แต่เศร้า นอนบ่หลับละมั้งนี่บ่ได้สิแกล้งเนาะได้ถ่ายคลิป
แม่นไว้อาจารย์อาจารย์เราฟาดไปสามสิบตัว
นะ
ผมต้อง ทันให้มันทันอาจารย์
มือเสาร์นี่ฉันว่า
อาจารย์
ฉันเห็นโผล่มาฉันมาเอาว่าแม่นสิได้นิมนต์พระไปแล้ว
ทายโผดทายเหลืออะไรดี
ถ่ายโพด
บ้าประวัติศาสตร์โลกสาวหน่อยเลยเดี๋ยว
ว่าแม่นนอนลุกนอนลุกบ่ได้
วัดโจยังบ่ปานเนาะ อืมสุดยอดสุดยอดนี่ละไอดอลผมผมต้องเฮ็ดให้ได้คือเพิ่น
เอาเอาเอา
ความขยันต้องเป็นเลิศด้วยแม่อืมครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อืม <coughs> นี่ครับ เตรียมหั่นข้าวโพดอ่อนครับ แนวมักผมเลยเลยข้าวโพดอ่อนนี่ มักกินเป็นพิเศษเลย
กินกับไอ้น้ำพริกกะปินั่นน่ะ
มักกินแบบอยู่ได้แบบเวลาเวลาเรากินสุกี้แหมใส่มักใส่ไปนะ
เออ
มักมันออกหวานๆจักหน่อยนะ เช้านี้ก็สิเงียบๆจักหน่อยนะครับ บุคลากรยังบ่ทันได้ตื่นก็สิมีแต่ แม่ครัว
หลังๆมา
คุณเอม คุณแม่นุ้ยครับ แต่ว่าบัดนี้ก็สิมีบ่าวโจ้มาเป็นหมู่ครับ
หลังๆมา
เลาสิตื่นแต่เช้าคือเก่านั่นล่ะอืม
สวัสดีครับฝากช่องติดตามโจตราสาวน้อยเพชรบ้านแพง YouTube ด้วยครับ
อืม
เพิ่งผ่านภารกิจใหม่ปรับระบบใหม่ครับ
อืม นี่พี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ครับ ก็สิบ่เหงาแล้วก็สิมีหมู่ถ่ายหลายขึ้น พอได้มีหมู่เว้า อืม ครับบรรยากาศภายในก็เงียบๆจักหน่อย เราก็สิไปอัปเดตสถานีต่อไป ให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ลวกแครอท ถั่วก็ลวกไว้แล้ว อืม ยังบ่มีผู้ใดตื่นเลยนะครับ เงียบๆ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับพี่น้องบรรยากาศภายในโดมครับ อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศครับผมขอบคุณครับ